สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฟางพาทุกคนมาดูเห็ดปวกฝรั่งหรือว่า Kehnäsieni ในภาษาฟินนิช นี่เป็นดอกแรกที่ได้เจอและได้เก็บในปีนี้นะคะ เห็ดตัวนี้ความอร่อยของเขาอยู่ที่ 3 ดาว ซึ่งเอามาทำกับข้าวได้เลยไม่ต้องต้มค่ะ รสชาติของน้องเหมือนเห็ดฟางบ้านเราเอามาต้มยำได้ค่ะ หรือจะเอามาตำน้ำพริกก็อร่อยค่ะทำได้หลายเมนู น้องจะมีวงแหวนอยู่ข้างใต้ลักษณะดอกของเขา ในเมื่อความอร่อยของน้องก็จะไม่พ้นหนอนกับคนแย่งกันค่ะ ใครทันคนนั้นได้
ทุกคนดูเห็ดปวกดอกที่สอง ดูสภาพน้อง เห็ดปวกดอกที่สอง ได้ไหมเนาะคือเห็ดปวกที่เขาแก่แล้วค่ะทุกคน เนี่ย ลักษณะดอกเขาแก่ ตัวนี้โอ้โห เห็ดปวกตอนแก่ เขาจะมีแป้งขาวๆอยู่ข้างบนตรงเนี้ยค่ะทุกคน อุ้ยอุ้ย อุ้ยน่าเสียดาย นะคะ เขาไปหมดแล้ว ปล่อยน้องทุกคน นี่ ดอกกำลังสวยเลย เขาจะมีเหมือนแป้งๆอะค่ะตรงหลังคาเขา เจอดอกที่สอง นี่ดอกที่สองอยู่นี่ ดอกนี้ได้ไหมนี่ สวยมากเนี่ย ตัดขาทุกคน อุ้ยเขาไม่มีหนอนสวยมากดอกนี้ อุ้ย ดอกนี้ เขาจะมีแหวนวงแหวนอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน
คลิปนี้ก็สั้นๆพาทุกคนมาเก็บเห็ดปลวกเอาไปใส่ต้มยำได้เห็ดปลวกอยู่ประมาณ 7-8 ดอก พอได้ต้มยำอยู่นะคะ คลิปนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย